แม่งมืด
ผมง่ายๆผมคิดว่ามันเป็นความโง่เขลาเบาปัญญาของคนที่แม่งคิดไม่เป็น
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะ ทืบได้หมด
ทำไมช่างมีคนโง่แบบนี้
ผมบอกว่า ถ้าบ้าเนี่ยไม่ธรรมดานะเทวดาก็ถูกเตะได้
ผมบอกเลยนะครับถ้าเกิดผมเจอใครใส่หน้ากากขาวเดินไปเดินมาหรืออะไรก็แล้วแต่ผมกระทืบเลยนะฮะผมบอกเลยฮะ
ขนาดบ้านสี่เสากูก็บุกมาแล้ว
พวกคุณถือว่าทำลายประเทศชาติ เพราะพวกคุณถือว่าเป็นคนที่ร่วมกันกระทำประเทศชาติทั้งๆที่ประเทศชาติไม่ได้
แล้วทำอะไรกูได้บ้าง ทำไม่ได้ ก็กูบ้า เห็นนะฮะตอนนี้ทราบว่าหนีไปโคราช มึงจะหนีไปทำเหี้ยอะไรโคราช มึงไม่ต้องหนีไปหรอกไอ้เหี้ยมึงหนีไหนมึงก็หนีไม่พ้นมือมัจจุราชหรอกเว้ย ท่านโยมบอกจะมันจะหนีไปไหนก็ไม่พ้นมือหรอกมึงจะไปโคราชมึงจะอยู่บ้านสี่เสามึงจะอยู่ที่ไหนก็อยู่หนีไม่พ้นหรอกเพราะว่าหนีเงื้อมือ มัจจุราชไม่พ้นแน่ๆ เขาบอกว่าอีกสองปีเนี่ยนะอีกสองปีเนี่ย ยมบาลบอกจะลากคอทั้งสองคน ผมก็ได้แต่สาธุ ผมไม่แช่งหรอกผมสาธุอย่างเดียวสาธุ ยมบาลมาลากไปเร็วๆนะ แผ่นดินแม่งจะได้ สูงสักที ไอ้เหี้ยพวกนี้อยู่แม่งมีแต่เวรแต่กรรม ครับขอบคุณครับ ให้แบงค์ผิดหรือเปล่า ไม่ใช่กลัวว่ากลัวว่าคุณพี่เขาควักแบงค์ผิดคือเอาแบงค์ร้อยคืนไป อ่า <laughs> นี่ทีหลังนะ คือ เวลาให้กันจะไปให้หน้าเวทีให้กัน อย่าให้คนเห็น นี่ต้อมถ่ายออกไทยไว้นะ แล้วยืนยันนะ ไม่ใช่กลับไปที่บ้านพัวพัว คือไม่ได้ทำอะไรกันนะแหมให้รางวัลไอ้นกเขามันดีใจกลับบ้านให้รางวัลต่อ ผมเนี่ยเชื่อไหมผมได้มาเนี่ยผมเก็บทุกวันนะเอาจริงๆ เก็บทุกวันนะผมก็เก็บเอาไว้เติมน้ำมันเอาไว้มาทำงานให้ท่านเนี่ย ผมไม่มีเงินเดือนไง ผมไม่ใช่พวก ที่รับเงินเดือนผมไม่รับเพราะว่าผมต้องการ เอาอำนาจให้กับพี่น้องพี่น้องได้ผมก็ได้ พี่น้องอยู่มีความสุขผมก็มีความสุข และผมก็เชื่อว่าไอ้เงินร้อยนึงเลยฮะ ไม่พาผมไปติดคุกอย่างแน่นอน เชื่อว่าเงินร้อยนึงแหละฮะจะพาผมไปสู่ ประสบความสำเร็จอำนาจคืนใส่มือพี่น้องประชาชน ผมจึงกราบเรียนครับ ทุกบาทมีคุณค่าเราใช้กันอย่างประหยัดนี่ใช้กี่วันครับ ให้ใช้กี่วัน ห้าวันใช่ไหม เท่ากับเงินเบี้ยชราคนแก่เลย เดือนละหกร้อย วันละยี่สิบห้าวันร้อยหนึ่งพอดี นี่ผมจะเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยผมเปลี่ยนให้วันละร้อย เอาไปสามพัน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  นายกยิ่งลักษณ์พยายามหาทางครับหาโอกาส หยิบยื่นสตังค์ให้ ให้เบี้ยยังชีพให้เงินอะไรต่อมีอะไรแล้วแต่ว่าท่านจะให้ บางทีเนี่ย ท่านก็พยายามทำโครงการดีๆออกมาให้พี่น้องประชาชนแต่ไอ้เหี้ยหมาพวกนั้นฆ่าไปแดกทุกที ตอนเวลาเลือกไม่เลือกเลือกพรรคประชาธิปัตย์เลือกพรรคเคียเหี้ย เวลาประโยชน์แม่งของพรรคเพื่อไทยไปแดกหมด คนเสื้อแดงไม่ได้หรอกครับต้องมานั่งอยู่กันอย่างนี้หรอก เงินกองทุนหมู่บ้านไอ้เหี้ยพวกนั้นก็เอาไปแดกหมด แล้วมันแสบนะบางหมู่บ้านเสื้อเหลืองแม่งเป็นประธานถึงคณะกรรมการ มันเอาไปแบ่งกันหมดนะ คนเสื้อแดงแม่งสู้ตายแล้วตายอีกไม่ได้อะไรเลย นี่เรื่องจริงเพราะว่าผมรับเรื่องร้องทุกข์ผมก็พยายามเข้าไปทุกหมู่บ้าน ไปหาพี่น้องผมตรงไหนคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงบ้างผมก็เลคเชอร์ไว้เลคเชอร์ไว้เสร็จแล้วผมก็ส่งมาให้รัฐบาลเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยยังไม่ได้ รัฐบาลก็พยายามหา หากองทุนมาให้หาประโยชน์มาให้ แต่ไอ้เหี้ยพวกนั้นคอยจะขวาง ผมจึงบอกครับวันนี้เนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนกฎกติกาไม่มีทางครับ ที่ท่านจะได้อะไรมาแบบ แบบง่ายๆแต่ถ้าท่านเปลี่ยนกฎกติกาได้ รัฐธรรมนูญเป็นฉบับของประชาชนอำนาจอยู่ในมือประชาชน สบายครับชี้อะไรก็เป็นอันนั้นครับ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เห็นไอ้เหี้ยอภิสิทธิ์นะครับสองปีเจ็ดเดือนพอมีอำนาจแม่งสั่งฆ่าประชาชนผ่านคอรมอหกพันล้านให้กองกำลังติดอาวุธมากระชับพื้นที่สั่งฆ่าพี่น้องประชาชนมันทำทุกอย่างเรื่องเหี้ยๆ ผมจึงบอกว่าคนที่จะทำได้เราต้องมีอำนาจ ผมจึงอยากจะฝากบอกกับพี่น้องสถานีทุกสถานีเนี่ยถ้าแม่งพูดมากๆพี่น้องถามมันเลย ที่ไม่ได้เข้า อยู่ในกลุ่มกวปเนี่ยเฮ้ยมึงพูดเนี่ยมึงจะพากูไปไหน ถามเลย จะพาไปนู่นไปนี่กูไม่ไปถ้ามึงพากูไปเปลี่ยนแปลงกฎกติกากูเอา เพราะอะไรครับถ้าเราเปลี่ยนแปลงกฎกติกาแล้วเป็นของประชาชนทีนี้ประชาชนนึกอยากจะได้อะไรมันได้หมดจริงๆก็ทุกวันเนี้ย อำมาตย์มันจึงปล้นแล้วปล้นเล่ากับประเทศนี้เพราะว่ามันต้องการอำนาจอำนาจอยู่ในมือมันสั่งได้มันบอกนี่ไงตามรัฐธรรมนูญนี่ไงบริหารตามรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญจากไหนล่ะจากโจรเลย ถ้ามันเป็นรัฐธรรมนูญที่เขียนมาจากประชาชนพวกมันก็อยู่กับเราไม่ได้เพราะว่ามันเป็นโจร พ่อมันก็อยู่กับเราไม่ได้ แม่มันก็อยู่กับเราไม่ได้เพราะว่าก็คงจะไม่ได้อยู่แล้วใกล้ตายแล้ว เดี๋ยวนี้เขาบอกเลอะเทอะแล้วนี่ เขาบอกเห็นหมาก็ไหว้หมา หมาเดินมานึกว่าคนหวัดดีค่ะ เขาบอกแล้วเวรกรรมนะเวรกรรม ดอกทองมามาก นั่นแหละ ผมจึงกราบเรียนพี่น้องนะครับ โชคดีที่พี่น้องเนี่ยสร้างแต่คุณงามความดี ทำแต่ประโยชน์ให้สังคม แต่คนบางคนคนบางกลุ่มเอาแม่งแต่ประโยชน์กับคนไทย เหยียบคนไทยฆ่าคนไทย ไอ้ชิบหายใส่ร้ายข้าวคนไทย ประชาชนจะมี ลืมตาอ้าปากได้ใส่ร้าย ใส่ร้ายผลผลิตจากชาวนาบอกข้าวชาวนามีสารปนเปื้อนแล้วชาวนาจะขายเหี้ยอะไรอ่ะ แต่เข้าทางเรานะเข้าทางเรานะมึงใส่ร้ายป้ายสีถ้ากูทำนาไม่ได้กูทำนาบนบนดินไม่ได้ทีนี้กูจะทำนาบนหัวมึงบ้างอ่ะ ก็กูปล่อยให้มึงทำนาบนหัวกูมามากแล้วต่อจากนี้ถ้ากูทำนาบนดินไม่ได้กูขายข้าวไม่ได้กูก็จะปล้นมึงอ่ะทีเนี้ย กูปล่อยให้ปล้นกูมานานแล้วทีนี้กูจะปล้นมึงบ้าง กูรู้ด้วยมึงเอาทองไปไว้ไหนเอาสตังค์ไปไว้ไหนกูรู้ ผมจึงกราบเรียนพี่น้องครับอย่าบีบบังคับกันมาก เราในฐานะประชาชนคนไทยเราในฐานะ เป็นคน ไทยเนี่ยนะมันมีศักดิ์ศรีอย่าเหยียบย่ำกันจนเกินไป วันนี้ใครจะมาบอกว่าบังคับใช้กฎหมายผมบอกว่าศาลทุกศาลผมเคารพแต่ผมไม่เคารพไอ้คนที่พิพากษาในศาล ศาลผมยังเชื่อมั่นว่ายังเป็นศาลที่ประชาชนหวังพึ่งพิงได้ อย่างน้อยหลบฝนได้หลบแดดได้ แต่ผมไม่เชื่อไอ้คนที่แม่งพิพากษา ไอ้เหี้ย มึงเอามาตรฐานไหนมา อมเลศิลาอ่อนทำเสียหายเกือบเจ็ดแสนล้านบอกว่าทำคุณงามความดีให้กับประเทศ ทักษิณไปซื้อที่อัดไปเซ็นเป็นพยานให้ภรรยาซื้อที่เอาเงินเข้าประเทศบอกว่าผิด จริยธรรม พิพากษาจำคุกสองปีโดยที่ไม่ต้องรอลงอาญา มึงจะเอาแบบนั้นใช่ไหมกูจะได้ทำบ้าง เราทำแม่งสักยี่สิบครั้งได้เงินไม่ต่ำกว่า ร้อยล้านล้านร้อยล้านล้านแจกเลยคนละห้าแสนห้าแสนห้าแสน อ่ะทำคุณงามความดีไงก็เอาตามมึงว่ามึงบอกอมเลทำคุณงามความดีกูก็เอาบ้าง ไอ้นั่นทำเสียหายหกแสนกว่าล้านเราทำแม่งสักหกพันล้านเป็นไงหกพันล้านล้าน หกพันแบบล้านล้านนะนี่หกแสน เราทำแบบมาก แล้วเราก็เอาเงินมาแจกกัน เท่ากับเราทำคุณงามความดีไง แม่งบิดเบือนครับพี่น้อง ไอ้เหี้ย กฎหมายบ้านพ่อมึง ทำความเสียหายให้กับประเทศมึงบอกว่าทำคุณงามความดี ไอ้คนที่สร้างสนามบินไอ้คนที่ดูแลประชาชนไอ้คนที่ทำให้ประชาชนลืมตาได้ มึงไม่เคยพูดถึง คนปล้นประเทศมึงบอกว่าเป็นคนที่มีคุณงามความดีเอาไปเป็นองคมนตรีบ้างเอาไปเป็นส้นตีนอะไรบ้างก็ไม่รู้ ทำเหี้ยแต่ได้ดี แต่ดีอย่างพวกมึงกูไม่ต้องการ เดี๋ยวแม่งก็ตายห่ากัน เชื่อว่า เราจะเอาข้าวปนเปื้อนส้นตีนให้มันแดกไง อันนี้ถุงนี้มันบอกว่าปนเปื้อน สารเคมีใช่ไหมแล้วบอกเลยโอเคถุงนี้ปนเปื้อนสารเคมีแต่มึงแดกถุงนี้กันแล้วกันปนเปื้อนส้นตีนประชาชน จังไรครับ อะไรที่จะประชาชนจะได้เงินได้ทองไอ้เหี้ยพวกนี้ใส่ร้ายป้ายสี นักวิชาการบอกเวทีกวปหยาบคายไอ้เหี้ย แล้วที่ฆ่าประชาชนมึงไม่หยาบเหรอ ถามหน่อยครับ ใครวะฆ่าประชาชนก่อนใครทำร้ายประชาชนก่อนก็พวกมึง ถ้ามึงไม่ทำเหี้ยๆกูก็ไม่ออกมา ก็พวกมึงกดดันกูกูจึงต้องออกมา หลายคนถามว่ากวปไม่กลัวหรือไงว่ามันจะยังกูไม่กลัวถ้ากูกลัวกูจะออกมาทำเหี้ยอะไร มึงแน่จริงมึงบุกมาเลยถ้ามึงบุกมาเดี๋ยวกูให้เจอกับลูกพี่กูก่อน ผมจึงกราบเรียนพี่น้องผมเป็นคนรักพี่น้อง และผมผมเป็นคนที่ไม่ยึดติดอะไรทั้งสิ้น ถ้ามีปัญหาเคลียร์ให้ผมก่อนก็แล้วกัน วันนี้ล่อไปแล้วสิบสามคดีครับศรรักมาลัยทอง ใครจะแบ่งสมบัติบ้าง คนเดียวสิบสามคดีแล้วตอนเนี้ย มันแจ้งทุกคดีเป็นความกับทุกคดีผมถามหน่อยว่าแต่ละคดีไม่ต่ำกว่าสิบปีอะ และสิบสาม สิบสามคดีร้อยสามสิบปีผมขาดทุนแน่ๆผมดูแล้ว นี่แหละครับแต่ผมไม่ยอมอะ ต้องติด ถ้าสมมติจะเอาผมไปติดคุกต้องติดให้ครบ ถ้าติดไม่ครบผมไม่ยอมผมถือว่าผมทุน แต่ถ้าเอาไปติดสอนอไซน้อยไม่เอา แม่งเดี๋ยวไฟช็อตไหม้กู เอาไปติดแถวนนทบุรีไม่ได้เดี๋ยวมันทำไฟช็อตแล้วไหม้ ขนาดเมาแล้วขับเอาไปติดคืนเดียวแม่งไฟช็อตแล้วไหม้ตายเลย อย่างนั้นไม่เอาอย่างนั้นไม่เอา ผมเห็นผมเชื่อแล้วที่นายกทักษิณหลายคนบอกว่าจะเอานายกทักษิณไอ้สุเมธ ไอ้เฮียนั่นนะไอ้ขับเฟอร์รารี่บอกถ้าทักษิณผิดก็เอาทักษิณมาติดคุกสิไอ้ชิบหายกับเขาไม่ได้ผิดอ่ะเขาจะมาติดทำเฮียอะไร อะไรครับ แดงร่มเกล้านำเงินมาให้หนึ่งพันบาท แล้วแต่ว่าศรรักจะเอาไปทำอะไร แต่ใช้ให้ประหยัด ผมก็บอกได้เลยครับผมจะทำตามทุกอย่าง ที่ท่านสั่งมา ผมเป็นคนที่ บอกได้เลยครับผมเป็นคนที่ประหยัดครับ วันไหนผมไม่มีผมก็ทนครับ วันไหนผมมี รู้รู้รู้ แต่เรื่องจริงเนี่ยพี่น้อยพูดเนี่ยเรื่องจริงเนี่ย ผมจะเป็นอะไรครับขนาดไปศาลครับ วันศุกร์ไปศาลสามศาลครับ พี่น้อย เอาไข่ แล้วก็เอา เชอร์รี่ไปให้ผมถ้าไม่ได้เชอร์รี่แล้วแย่เลยนี่รู้ใจกันจริงครับ ผมเป็นคนชอบผลไม้ เชอร์รี่อย่างนี้ แอปเปิ้ลอย่างนี้ ส้มอย่างนี้ แต่ตะขบไม่ต้องเอามา ตะขบไม่เอาตะขบไม่เอา คือชื่ออะไรที่มันเพราะๆเนี่ยเอามาเหอะ วันนั้นผมไปเดินหาซื้อของ ไปซื้อผลไม้ในห้างบังเอิญนะไปเจอครับแอปเปิ้ล คือ ใหม่ๆเลยอายุเพิ่งสิบแปดปี อร่อยฮะอร่อย โลละพันหก แพงฮะ ฮะ ถือไปกินที่บ้าน มันเป็นอย่างนี้ คือผลไม้เขาบอกว่ากินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกาย ผมก็ทำตามที่พี่ๆแม่ๆทุกท่านได้บอกครับผู้ที่มีพระคุณบอกครับนี่นะให้ตังไปเนี่ยไปซื้อของมีคุณนะประโยชน์กินนะผมก็ไปซื้อผลไม้ส้ม เชอร์รี่ แอปเปิ้ล องุ่น กินแต่สิ่งที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้น แต่มันแพงหน่อยนะ ขนาดเงาะโรงเรียนเนี่ยผมจะไปซื้อเงาะเนี่ยผมยังต้องดูเลยว่าโรงเรียนอะไร โรงเรียนอนุบาลหรือว่าโรงเรียนมัธยม ถ้าโรงเรียนมัธยมนี่พอได้ ถึงมันจะแพงหน่อยก็น่ากิน แต่ถ้าเป็นโรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่ไม่เอา บางทีห้าสิบแล้วก็ยังไปเรียนอยู่เลย อ้าวก็สั่งผมให้เลือกกินของดีๆไง ของไม่ดีอย่าไปกินนะลูกนะเดี๋ยวท้องมันจะเสียผมก็ไปเลือกหาซื้อกินดีๆผมก็ทำตามนโยบายอ่ะ ไม่เอาไม่เอา ไปชวนกินอะไร อ่ะมีเพลงสักเพลงไหม มีไหมฮะ ถ้ามีเพลง ไม่มีซาว ไม่มีซาวไม่เป็นไรครับไม่ต้องใช้ซาว ฟังเนื้อไปก่อนเดี๋ยวซาวตามวันที่ยี่สิบหก ได้ไหมฮะ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่า พี่คำพันธ์ พี่อีเกิ้งก็ยังอยู่ อีเกิ้งเนี่ยบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าดวงจันทร์ แต่นี่บ้านบ้านพี่เขาเรียกอีเกิ้งบ้านนอกบ้านนอก บ้านพี่เขาอยู่บ้านนอกแต่ผมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด นะครับเอาละวันนี้ขอให้มีความสุขมากๆครับนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะกลับบ้านไปขอให้ได้โชคสองชั้น ชั้นแรกก็เผื่อผมบ้าง <laughs> ขอบคุณมากครับ
ปรบมือดังๆให้โฆษกกวปครับคุณศรรักมาลัยทองครับ ขอบคุณนะครับ แม่